กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเป็นเรื่องอีกแล้วพี่น้องหลังจากที่ในส่วนของทางเพจดังเนาะพี่น้องเนาะทางเพจอีเซียมภาคห้าเพิ่นกะได้โพสต์ถึงเรื่องนี้จากที่เป็นในส่วนของคลิปวิดีโอที่ทางคุณแพรวพราวในขณะที่ไลฟ์สดขายของกับทางพระเอกสั้นนั่นล่ะพี่น้องก็สิเป็นบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะที่ทางคุณแพรวพราวได้พูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่าใครจะคิดอะไร ใครจะว่าอะไร เราปล่อยเขาไป เรารู้จุดประสงค์ของเราคืออะไรเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องเฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เฮาเฮ็ดบุญเฮาก็ได้บุญแค่นั้นล่ะพี่น้องคะเพิ่นว่าแบบนี้พี่น้องเฮาสิไปเว้าสิไปอธิบายก็คือเปล่าประโยชน์ตั้งใจทำมาตั้งแต่แม่เทพอยู่ตั้งแต่น้ำท่วมอะไรต่างๆไม่ได้อะไรเลยเพิ่นว่าแบบนี้แล้วก็บอกอีกว่าสาบานเลยว่าบ่ได้อีหยังเจตนาความประสงค์ของเฮาก็คืออีหยังเราจะไปพูดอธิบายก็ไม่มีประโยชน์ทำบุญตั้งแต่น้ำท่วมมาไม่ได้อะไรสาบานเลยเพิ่นว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่ติดตามมาจะรู้ว่าเจตนาเราคืออะไรเพิ่นก็เว้าประมาณนี้พี่น้องแล้วในส่วนของทางเพจอีเซียมภาคห้าเนาะพี่น้องเนาะก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าสาบานกับดวงวิญญาณคุณแม่เทพอีกแล้วแพรวพราวเอ้ยการกระทำเท่านั้นจะพิสูจน์ความจริงให้คนเชื่อว่าหล่อนบริสุทธิ์ใจในการเปิดรับบริจาคหล่อนต้องกางบัญชีชี้แจงแล้วทางเพจก็ยังบอกอีกว่าไม่ใช่พูดปากเปล่าเล่นบทเหยื่อมันช้ำไปหมดแล้วบทนี้เลิกเหอะเล่นบทเหยื่อนะแม่บาดนี้พี่น้องในส่วนของทางเพจเพิ่นกะได้โพสต์ถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะในส่วนของทางคอมเมนต์กะเขามาเว้าถึงเรื่องนี้ว่าเอะอะเอะอะก็สาบานปัจจุบันเขาว่าด้วยหลักฐานคำสาบานใช้ในศาลไม่ได้นะป้าพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่านางยังไม่เข้าใจเรื่องเอาบัญชีส่วนตัวรับบริจาคว่ามันผิดเขาไม่ได้ดูเจตนาสิ่งที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ได้คือหลักฐานจ้านั่นแหละพี่น้องบางคอมเมนต์ก็ว่าสาบานเพื่อเอาหลักฐานมาสิกางบัญชีมาเลยเขาไม่เอาแบบคิดในใจเด้อจ้าถ้าเจ้ากางบัญชีแล้วกะชี้แจง statement แค่นั้นมันกะจบแล้วถือว่าโปร่งใสแล้วว่าซั่นว่าพี่น้องบางท่านก็บอกว่าสิ่งที่ต้องอ้างต้องเปิดเผยคือบัญชีเงินเข้าเงินออกกางมาจ้ารับกี่บาทส่งต่อกี่บาทใช้อะไรบ้างต้องกางออกมาจ้าแหมบาดนี้พี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหยุดสาบานแล้วมาชี้แจงว่าเงินไปไหน จะดูน่าเชื่อถือมากกว่านี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า กะเจ้าเล่นบักสนิทโอนเงินให้เอื้อยเจ้าบัญชีเดียวกับที่เจ้ารับบริจาค คนเขาก็ต้องมีการทักท้วง คิดว่าไม่โปร่งใส เจ้าก็แค่ออกมาอ้างหลักฐานหรือชี้แจงมันก็จบแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง แสดงหลักฐานคำสาบาน มันใส่บ่ได้ผลดอก ยิ่งสาบานมันยิ่งเข้าตัว อย่าพูดแต่คำสาบาน มันพร่ำเพ้อเกินไปแม้บัดนี้พี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นกะเรียกร้องให้ออกมาชี้แจงดีกว่า ก่อนที่เรื่องมันจะหนักไปกว่านี้ บางท่านก็บอกว่าเป็นห่วงแพรวพราวอยู่นะ อยากให้ออกมาพูด ออกมาชี้แจง ในเมื่อเราไม่ผิด เราก็ไม่ต้องกลัวอะไร บางท่านก็บอกว่า อ่า บางคนก็ไปโจมตีเขาคัก เขามีเจตนาที่จะทำความดี ต่อไปนี่ คนก็สิบ่อยากทำความดีละ พอทำดีก็โดนจับผิด โดนจับจ้อง ให้ออกมาชี้แจงอะไรก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เจตนาเขาคือต้องการช่วยเหลือคนจริงๆ ในส่วนของคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่เว้าถึงเรื่องสาบานนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าหยุดสาบานสักที กางหลักฐานเท่านั้น ในชั้นศาลคุณจะสาบานอย่างเดียวไม่ได้ คุณต้องมีหลักฐานยืนยันด้วย นั่นแหละพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ทางคุณแพรวพราวได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวในไลฟ์สด ก็เลยมีในส่วนของทางคอมเมนต์ชาวเน็ตว่าสิเป็นในส่วนของทางเพจ ก็เอามาพูดถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าในส่วนของการสาบานมันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้น ถ้าเจ้าต้องการจบ เจ้าต้องกางสเตทเมนต์ชี้แจงเท่านั้น นั่นล่ะพี่น้อง ทาง เอฟ ซี กะเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า